สวัสดี <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ครูลิศมาแล้ว วันนี้นะคะ ครูลิศจะ เมาท์มอยกับทุกคน ถ้าใครอยากได้เทคนิควันนี้นะ เออ คลิปนี้นะ ลองเลื่อนไปนาทีที่ห้า โอเคไหมโอเคนะ ครูลิศจะขอเมาท์มอยกับแฟนเพจของครูลิศก่อน เออ ขอเมาท์มอยก่อน บางคนเนี่ยเข้ามาก็แบบ กว่าจะเหมือนแบบกว่าจะบอกเทคนิค ไม่ คือเราอ่ะมีลูกเพจเยอะไง เรามีเพื่อนเยอะอ่ะ เราก็อยากคุยบ้างอ่ะ ไม่ให้เราคุยกับเขาเลยเหรอใช่ไหมเออ ถ้าคุณอยาก ให้ฟังเทคนิคเลื่อนไปนาทีที่ห้าโอเคนะ <laughs> ขอคุยกับเพื่อนก่อน <laughs> พี่ๆน้องๆก่อน นี่วันนี้ไปซื้อ เครื่องสำอางมาค่ะ เอ๊ะ เอามาอวด เป็นคนชอบเครื่องสำอางอ่ะ เออ ต่างหู เครื่องสำอางกระเป๋า นี่ ดูดูยี่ห้อก่อน ดูยี่ห้อก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เดี๋ยวบอก อันนี้อะไรนะซิวันน่าแออันนี้ มิรินดา <laughs> อันนี้ ออตโป อ่านว่าออตโปใช่ไหมเออออตโป คือครูลิศเป็นคนชอบใช้เครื่องสำอางที่มีวิงวิงมาก เขาเรียกว่า glitter กากเพชรอะเออ ทาตา เป็นอะไรที่ชอบแบบ glitter มาก เพราะว่ารู้สึกเป็นสาวเกาหลีอะค่ะ เชียว <laughs> ครูลิศคะทำไมครูลิศใช้เครื่องสำอาง local อย่างงี้คะครูลิศ เนี่ยดูสิแบรนด์ไทยธรรมดาแบรนด์แบบ local local ราคาไม่แพง อืมครูลิศชอบใช้แบบเนี้ยเพราะว่าเคยใช้ยี่ห้อแพงแล้วค่ะ อ่า แป้งชาแนลตอนนั้น พันเจ็ดนะ อ่า บ๊อบบี้บราวน์บ๊อบบี้บราวน์ก็กระปุกละ มีทั้งรองพื้นแล้วก็ทั้ง ผงแป้งอะ ไม่ใช่แป้งพับอะเป็นผงอะแป้งผงอะเออแป้งฝุ่นเออแป้งผง <laughs> แป้งฝุ่นนี่ ใช้มาหมดแล้วค่ะ ลิปชิชาโดแม็กซ์แม็กนี่ใช้เยอะมากชอบชอบลิปแม็กซ์หอมอ่า แล้วอะไรอีกอะ บ๊อบบี้บราวน์ตา เอ่อดีออ อะไรอีกอะ ใช้มาหมดแล้วค่ะ เครื่องสำอางเมื่อก่อนซื้อเครื่องสำอางเป็นหมื่นเครื่องสำอางเป็นแพนแบรนด์เนมนะเออ counter brand เลย เดี๋ยวนี้ <laughs> ซิวันน่าค่ะ มิรินดา อัตโต้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ใช้ธรรมดามาแล้วแป้งที่ครูลิใช้คืออะไรคะ ให้ทายแป้งทาหน้าที่ครูลิใช้อ่ะให้ดูใกล้ มิสทีนมาแล้วค่ะ ครูลิใช้มิสทีนค่ะ ใช้มากี่ปีแล้ววะห้าปีแล้วมั้งเออ หลังจากที่ไม่ใช้ชาแนลแล้ว เพราะว่าครูลิศอะลองแล้วไงใช้มาหมดแล้วก็เลยรู้สึกว่า นี่ฉันก็หมดไปกับ เครื่องสำอางเยอะนะ แล้วฉันก็ใช้ไม่ทันค่ะ แล้วมันก็หมดอายุ โอเคไหม มันก็ใช้ไม่ทัน แล้วก็หมดอายุเราก็เสียดายมาก เราก็เลยมาลอง เอ๊ะ เครื่องสำอางแบบลองราคาไม่แพง ธรรมดาธรรมดา อย่างที่ทาตาที่ครูฤทธิ์ชอบใช้ประจำนะ ก็ เอ่อ ก็ซิวันน่าเหมือนกัน แต่เป็นแบบเนี้ย แต่ของซิวันน่าใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ เดี๋ยวไปหยิบมาดีกว่า ดีไหม ต้องถอด เดี๋ยวก่อน ต้องถอดอันเนี้ย โอ้ย เอ่อ ลิปสติกก็ ธรรมดาค่ะ อ่ะ มาแล้ว <laughs> นี่ค่ะ นี่นี่อันนี้ Oh My Blush Oh My Blush ใช้ได้ทั้งแก้ม แล้วก็ แล้วก็ตาเลย เออ นี่ครูลิไม่ได้มาขายเครื่องสำอางนะ แค่มาบอกว่าอันไหนดี จะบอกว่า เอ่อ คนที่เป็นยูทูบเบอร์อะ ที่มาสอนแต่งหน้า เขาก็ใช้นี่แหละ เขาก็ใช้แบบนี้แหละค่ะ แล้วแต่งออกมาสายฝอสวยมาก โอ้ เนี่ย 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 แก้มเนี่ย ชอบมากเลย ทั้งแกใช้ได้ทั้งแก้มทั้งตาเลยค่ะ พอลงพื้นไปนะ เนี่ย จริงๆครูใช้ครูใช้แปรงนะ อ่ะ พอลงพื้นไปเนี่ย ลงพื้นตาไปก็ได้ แล้วก็ glitter ทาว่าค่ะ เออ เนี่ย แล้วก็เอา glitter ของซิวันน่าทาว่า โอ้ยดีจะตาย สวย สวย นี่คือทาบางๆค่ะ จะได้ดูธรรมชาติ <laughs> นี่ค่ะ มีหลายอันมากเลย นี่นี่เอานี่ก่อน Oh My Blush เนี่ย ชอบมากค่ะ ซื้อหลายสีเลย อืม สีที่ใช้ก็คือ Rose Maroon แล้วก็อัลมอนด์นะ อ่า Rose Maroon อัลมอนด์ แล้วก็ลิปเนี่ย ลิปเนี่ย ก็คือใช้ อี จูดี้ ค่ะ อี จูดี้ มีคนถามครูริก็บอกเหมือนกันว่าใช้ อี จูดี้ นะ อ่า แล้วก็ใช้ Peripera ใช่ไหมที่บอก แล้วก็นี้ถ้าเป็นเนื้อ matte ต้องใช้อันนี้ค่ะ อ่า Love Me Harder ของ อะไรอ่ะ For You Too อืม Love Me Harder ค่ะ อันเนี้ยชอบมากเลยสีส้มเนี้ย ทาแล้วปากจะเป็นสีพีชเนี่ยอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะ นี่ สวยไหม เอ๊ ลองหามาใช้ดู ไม่แพงค่ะ อืม ใช้แพงมาหมดแล้วไง ก็ ไม่แพงก็ซื้อได้หลายอันเนาะ หมดอายุก็ไม่เสียดายด้วย โอเค วันนี้มาเข้าเรื่องกันค่ะ เออ นี่ใช้มสามสามนะ <laughs> เหมือนได้ เหมือนได้เครื่องสำอางมาฟรี <laughs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ครูฤทธิ์อยาก ให้สอง mindset กับทุกคนไว้นะคะ เป็นคีย์แพงเลย เป็น mindset ที่ อยากให้ผู้หญิงทุกคนมี แล้ว mindset เหล่านี้ ใช้ได้กับแฟน กับคนที่เพิ่งรู้จัก จนกระทั่งสามีของเราเลยค่ะ จะเป็น คุณจะครองรักยืนยาวเพราะคุณมีสอง mindset นี้นะคะ อืม ผู้ชายเนี่ยไม่ไปไหนหรอกถ้าคุณมีสอง mindset เนี่ย อืม โอเค เริ่มเลยนะคะ พอเมาท์มอยเรื่องเครื่องสำอางไปเยอะแล้วไง ครูริสใช้ local จังค่ะ แต่ครูริส high-end เอ่อที่กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ <laughs> ชอบ <laughs> โอเคค่ะ เสื้อผ้าก็ธรรมดาค่ะ แต่กระเป๋านี่ high-end สุดๆ <laughs> โอเคค่ะ mindset แรกนะคะ ก็คือ คุณต้องไม่จับผิดค่ะ คุณมี mindset ไปเลยว่า ไม่อะฉันไม่จับผิดอะเออ เพราะอะไร ฉันไม่จับผิด ให้คุณมี mindset ไปเลยว่า ถ้าเขาจะนอกใจนะ หรือเขาจะโกหกคุณ เขาจะมีคนอื่นนะ เรื่องของเขาค่ะ คุณไม่จับผิดเรื่องของเขา ถ้าเขาจะโกหก เขาจะมีคนอื่น เขาก็จะเหนื่อยไป เขาถ้าเขาจะมีเขาก็เหนื่อย เขาเหนื่อยที่ต้องมาหาคำพูดโกหกเรา เขาเหนื่อยที่ต้องมาปั้นเรื่องโกหกเรา เขาเหนื่อยที่จะต้องหาเวลาไปแบ่งให้คนอื่น หาเวลามาแบ่งให้เรา หาเวลาไปแบ่งให้คนอื่น เขาจะเหนื่อยที่จะต้องอ่าหาเรื่องมาโกหก หรืออ่าเขาเรียกว่ายังไงอะอ่าหาข้ออ้าง เออ เนี่ย เขาจะต้องแบบ คือแค่เขาทำงานเขาก็เหนื่อยแล้ว อ่า ถ้าเขามีเวลามานั่งหาข้ออ้าง หาคำพูดโกหกโกหกเนี้ย ตามสบายเลยค่ะ พี่คะ ลูกพี่ตามสบายเลยค่ะ ถ้าพี่จะเหนื่อย ถ้าพี่จะทำแบบนี้ไปได้ ห้าปี สิบปี พี่ทำไปเลยนะคะ น้องไม่เหนื่อยค่ะ น้องไม่อยากเหนื่อยค่ะ น้องไม่อยากเหนื่อยที่จะต้องมาคอยนั่งจับผิด มาคอยระแวง มาคอยต้องแบบไล่ตามอ่ะ ไล่จับผิดอ่ะ ถ้าคุณไม่เหนื่อยทำไปเลยค่ะ แล้วสุดท้ายอ่ะ ผู้ชายเขาจะเหนื่อยเองค่ะ แล้วเขาจะมองหาสิ่งที่ไม่เหนื่อย เขาเรียกว่าพอเขาทำแบบเนี้ย หาคนนั้นที หาเวลาไปหาคนนู้นที คนนี้นี่ คนนี้ที พอสุดท้ายเนี่ย เขาจะไม่เหนื่อย เขาจะไม่อยากเหนื่อยละ เขาจะหาคนที่อยู่แล้วสบายใจค่ะ อืม คนที่อยู่แล้วสบายใจคือ คนที่ไม่จับผิดไงคะ <laughs> นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ผู้ชายมองหาที่สุด แต่คุณจะรอถึงวันนั้นได้ไหม บางคนไม่รอแล้วค่ะ เราไปมีชีวิตเป็นของเราเองแล้ว แล้วช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะ จะไปเหนื่อยจับผิดทำไม เออ mindset คุณนะ คือไม่ต้องเหนื่อยค่ะ ไม่ต้องไปจับผิด ไม่ทำอะไรให้มันเหนื่อยหรอก ฉันไม่ทำอะไรให้มันเหนื่อย ฉันทำอะไรให้มันสบายๆ แค่นั้นพอค่ะ ให้คุณมี mindset ตรงนี้ให้ได้ โอเค เก็ตไหม เออ อยากให้คุณเก็ตมากๆเลย อยากให้คุณเก็ต ที่ต้องพูดย้ำเนี่ย เพราะว่ากลัวคุณไม่เก็ตไง เออ บางคนฉลาดนะ ฟังทีเดียวเก็ต โอเค แต่บางคนเขาไม่เก็ตไง เราต้องนึกถึงคนที่เขาเอออาจจะยังไม่เคลียร์ด้วย ต้องบอกให้เขาเข้าใจว่า mindset แรกเลยคือ ไม่ต้องเหนื่อยค่ะ ผู้ชายอยากเหนื่อยเหนื่อยไป ฉันไม่เหนื่อย แล้วถ้าเขานอกใจไปมีคนอื่น ผู้หญิงคนอื่นก็เหนื่อยไป มันเหนื่อยจับผิดเหนื่อยไป ผู้หญิงคนอื่นเร่าร้อนจับผิดแย่เย่เย่เย่แบบ เอ๊ะ เธอไปไหน เธอมีเวลาก่อน แต่เราอยู่เฉย ไม่จับผิดอ่ะ เออ อยากจะเหนื่อยก็เหนื่อยไป ฉันสวยฉันคนเดียว นั่นแหละค่ะ คุณต้องมี mindset นี้ให้ได้ แล้วผู้หญิงคนอื่นที่เหนื่อย หรือผู้ชายคนนั้นที่เหนื่อย ก็ไปเหนื่อยกันเอง ไปเหนื่อยไป จนถ้าผู้ชายอยากจะเลิกเหนื่อย แต่เขาก็มาหาคุณ โอเคไหมอืม เก็ตมากขึ้นเนาะ อ่า โอเค เราไม่เหนื่อย ผู้หญิงคนอื่นเหนื่อย ปฏิบัติไป ฉันมานั่งทาเล็บ มานั่งแต่งหน้า นี่ อันนี้แหละค่ะ คนอื่นมานั่ง เอ่อ ทำกับข้าวหน้าเมือกให้ อืม นี่แหละ แล้วคุณไปเอาใจคนที่เขาดีกับคุณดีกว่า อย่าไปเอาใจคนที่เขาแบบ มามาหายหายอ่ะ เออ ไม่ได้จริงจังจริงใจอ่ะ ไม่ต้องไปเอาใจค่ะ ถ้าคุณเจอคนที่ใช่เมื่อไหร่ เขาดีมาเราดีตอบ เขาทุ่มเทเราทุ่มเทเมื่อไหร่ ค่อยไปเอาใจคนนั้นก็ยังไม่สายค่ะ โอเคไหม เออ mindset นี้แพงมาก ครูดีใช้บ่อยมากค่ะ ใช้บ่อยมากเวลาที่ผู้ชายแบบมาใหม่หายเนี่ย ฉันไม่จับผิดให้เหนื่อยหรอก เออ ถ้าอยากเหนื่อยก็ไปเหนื่อยคนเดียว ไปเหนื่อย ไปเหนื่อยมีหลายๆคน เออ ไปเหนื่อยคนเดียว ฉันไม่เหนื่อย โอเคนะ อืม ข้อสองค่ะ เออ แล้วข้อเมื่อกี้อยากจะบอกไว้ให้ว่า ไม่มีใครที่จะอยู่กับคนที่ขี้ระแวงแล้วก็จับผิดได้ตลอดเวลานะคะ อืม ดังนั้นเนี่ย mindset คือไม่ต้องจับผิดเลยค่ะ เออ ปล่อยไป ปล่อยไปเหนื่อย ฉันไม่เหนื่อย เธอไปเหนื่อย ไปเอง ไปเลย อ่า ข้อสองคือ อันนี้ถ้าคุณมีนะ กับข้อเมื่อกี้นะ รับรองค่ะ เขาไม่ไปไหนหรอก ถ้าไปก็เดี๋ยวก็กลับมาค่ะ เดี๋ยวก็ซมซานกลับมา โอเคไหม <laughs> ข้อสองก็คือว่า อืม เวลาที่เขาอยู่กับเราค่ะ คุณต้องทำให้เขามีความสุข มีความสุขนะคะ อย่าทำให้เขาทุกข์ค่ะ อืม ทำยังไงก็ได้ให้เขาอยู่กับเราแล้วเขามีความสุข อาจจะไม่ต้องมีความสุขที่สุด แต่ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความกังวลใจเลย เออ อย่างเช่น คุณทำยังไงไม่ให้ผู้ชายกังวลใจคะ ถ้าคุณจะไม่อยากทำให้ผู้ชายกังวลใจเนี่ย คุณก็ไม่ต้องไปเค้นหาคำตอบมากๆ ไม่ต้องไปรอแต่ข้อความเขาแล้วก็เหมือนต่อว่าเขาอะ ทำไมไม่ตอบข้อความมา เออ หายไปไหนเนี่ย อันนี้แหละก็จะทำให้เขาทุกข์แล้วไง ทำให้เขาแบบกังวลใจอะ ทำให้เขาแบบ โอ๊ย เจอข้อความนี้อีกแล้ว โอ๊ย โฟกัสงานไม่ได้เลย นี่แหละค่ะ เราไม่ทำแบบนั้นค่ะ คุณต้องคิดว่าคุณจะทำไงให้เขามีความสุขเวลาที่อยู่กับคุณ ทุกนาทีที่เขาอยู่กับคุณ ทำให้เขามีความสุขให้ได้ค่ะ อืม อย่างเช่น อ่ะ เวลาเขามาหาคุณ อ่ะ ทำกับข้าวให้กิน ไปทำอะไรที่สนุกสนุกกัน ไปทำกิจกรรมร่วมกัน กิจกรรมอะไรก็ได้ค่ะ <laughs> ที่มีความสุข <laughs> โอเค รุนคุณเข้าใจเขาอ่ะคุยกันแล้วเข้าใจไม่งองแงไม่งองแงงไม่เหมือนเด็กอ่ะ งองแงงเหมือนเด็กตอนเวลาขี้อ้อนค่ะแต่เวลาที่มีปัญหาเนี่ยต้องใช้เหตุและผลต้องเข้าใจเขาให้มากๆอ่ะ แล้วข้อสำคัญเลยอ่าของการทำให้ผู้ชายมีความสุข เวลาที่คุณมีความสุขคุณเป็นยังไงคะอ่าลองถามตัวเองก่อน เวลาที่คุณมีความสุขคุณเป็นยังไง คุณก็ยิ้มไงคะแล้วคนก็หัวเราะ เวลาคุณมีความสุขคุณก็ บางทีอมยิ้มอยู่คนเดียวหัวเราะล่าเลยหัวเราะเออไม่ใช่ไม่ใช่แอร์พูดผิดหัวเราะคิกคักคิกคักมีความสุขคุยกับเพื่อนแล้วหัวเราะนั่นก็คือความสุขถูกไหมนั่นแหละคุณต้องไม่ทำให้ผู้ชายทำไงก็ได้ให้ผู้ชายยิ้มแล้วก็หัวเราะให้ได้เออคุณจะปล่อยมุกแป๊กๆก็ได้คุณจะทำตัวตลกก็ได้คุณจะไปเต้นแรงเต้นกายเย้ยวเย้ยวเออน่ารักน่ารักแบบว่าเวลาทำอะไรผิดแล้วก็เต้นยิ้ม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 อะไรอย่างเงี้ยเออแบบ เป็นเป็นคนที่ มี มีสีสันมีชีวิตชีวาให้กับเขาให้ได้นะคะอืม คุยสนุกก็ได้บางคนคุยเก่งเอ้ยเป็น เป็นข้อดีนะคุยสนุก กับ คุยสนุกเนี่ยคือคุยแล้วเขามีความสุขคุยแล้วเขาทำให้เขาหัวเราะได้นั่นคือคนคุยสนุกค่ะ แต่คุณคนที่คุย เยอะ พูดมากอ่ะไม่เหมือนกันนะเออพูดมากกับคุยสนุกไม่เหมือนกันค่ะ ก็ลองไป ฝึกคุยสนุกก็ได้ถ้าใครคุยสนุกอยู่แล้วเนี่ยโชคดีค่ะผู้ชายอยู่ด้วยก็ขำได้ทั้งวันก็มีอืม ถ้าใครคุยไม่สนุกก็ไปทำตัวโก๊ะเออทำอะไรก็ได้แล้วมีอะไรอีกอะ ที่จะทำให้เขายิ้มได้อะเออ ทำให้เขานั่งดูหนังตลกด้วยกันก็ได้ค่ะหรือว่าเอ่อ ทำอะไรที่ ทำให้เขาเนี่ยอยู่กับเราแล้วหรือบางคนน่ะแค่เงียบๆเคยไหม ทำไมคนเนี้ยแค่เงียบอยู่ด้วยกันแต่ไม่พูดอะไรกันเลยแต่ทำไมรู้สึกมีความสุข เพราะว่าคุณสงบใจไงคะเออคุณสงบแล้วคุณก็รู้สึกว่า ผู้ชายบางคนคุณต้องดูด้วยผู้ชายค่ะเขาชอบคุยหรือเขาชอบความสงบถ้าเขาชอบความสงบคุณแค่นั่งอยู่ใกล้เขาก็มีความสุขแล้วค่ะนี่นี่แหละ มีอะไรอีกไหมอืมอย่าซีเรียสค่ะอย่าเข้มงวดมากเกินไป อย่าซีเรียสกับเขามากเกินไปอย่าไป เค้นหาคำตอบ ไม่ต้อง กลับมาหน้าบูดหน้าบูดหน้าบึ้งอ่ะเออซีเรียสมากเกินไปไม่ต้องค่ะกลับมาก็ แหกยิ้มไป ยิ้มไปค่ะ อึ้งยิ้ม <laughs> ลองดูนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ครูฤทธิ์ให้ไว้สอง mindset นี้ค่ะ สำคัญมากค่ะ เป็น mindset ที่คุณต้องใช้ไปจนชีวิตคู่คุณที่จะอยู่ด้วยกันไปตลอดเลยนะคะ จำได้ไหมคืออะไร อ่า ย้อนกลับไปฟังก็ได้ค่ะ พอครูฤทธิ์สรุปบางคนก็จะบอกว่าครูฤทธิ์พูดซ้ำอีกแหละ <laughs> ไม่ได้พูดซ้ำค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยชอบข้ามคลิปอะ เข้าใจปะ พอข้ามคลิปเสร็จเสร็จก็ อืม ฟังไม่หมดไง เออ ข้อแรก ไม่ต้องจับผิดไม่ต้องเหนื่อย ข้อสอง เวลาอยู่ด้วยกันทำทุกวินาทีให้มีความสุขค่ะ โอเค วันนี้ครูฤทธิ์ต้องไปก่อนนะคะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ